สวัสดีครับพบกับผมช่อง TOEY FAST ริมคลองเรสซิ่ง คลิปนี้จะพามาเปลี่ยน สวิตช์กุญแจนะครับ ตัวนี้สั่งมาใหม่นะครับ เป็นสวิตช์กุญแจ เวฟ125หัวแหลมตัว S หรือ ถ้าจะสั่งเป็นตัว R ก็ได้นะครับมันใส่ด้วยกันได้ ตัวนี้จะเป็นของเก่านะครับ ที่เปลี่ยนเพราะเวลาเราเสียบกุญแจไปแล้วมันหลุดนะครับมันจับไม่อยู่ ก็เลย ซื้อใหม่นะครับ ขั้นตอนการเปลี่ยนนะครับมันต้อง ถอดกาบหรือหมดทั้งคันนะครับ ทีแรกผมนึกว่าจะ ถอดแต่ฝาตัวข้างนี้ไม่ได้นะครับมันต้องถอดหมดเลย แล้วก็ต้องถอดคอตัวนี้ด้วยครับนี่น็อตคอตัวนี้เพื่อให้มันยืดได้ มันจะไม่เกะกะนะครับเวลาเราใส่มันจะใส่ง่าย กับ ตัวท้ายไฟท้ายก็ต้องถอดนะครับ เพราะว่า นี่นะครับ มันจะมีช่องว่างให้เราใส่อะครับเนี่ยช่องนี้ มันจะมีพื้นที่ถ้าเราไม่ถอด ออกมันจะใส่ไม่ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลองเปลี่ยนเองนะครับ ก็รถก็จอดประมาณ 2-3 วันนะครับ ผมก็ว่างก็เลยว่าจะมาทำให้มันเสร็จนะครับ อะไรก็จะอยู่ครบหรือเปล่านี่ มาลองใส่กันดูครับเดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อน เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะใส่ยากนิดนึงนะครับ แล้วก็มาต่อสายกัน สายก็ ไล่มาเลยครับ จำได้หรือเปล่านี่ นี่นะครับ แดงดำเนี่ยนี่ ใส่เข้าไปเลย ไม่ถนัดนะครับแป๊บหนึ่ง มาครับ นี่นะครับ เข้ากับใส่เข้าไปกับที่เดิมมันนะครับ นี่ แดงดำ แล้วก็ สวิตช์เส้นนี้นะครับมาลองเทสดู จะติดหรือเปล่า ถ้าติดก็ ถือว่าผ่านนะครับ ใช้ได้อยู่นะครับ โอเคครับผ่าน ตัวนี้มันเป็นฝาครอบเฉยๆนะครับนี่ แล้วก็ถอดกุญแจออก แล้วก็ใส่เข้าไป นี่นะครับ ต้องไปหาน็อตให้เขานะครับเพราะว่า น็อตมันไม่มีนะครับตัวเดิมมันไม่มี มันน่าจะหาย แล้วก็เหลือตัวท้ายนะครับ ตัวท้ายก็ไม่ยากครับ ใส่เข้าไป นี่นะครับให้มันเข้ากับ ตัวมันจะมีตัวงัดนะครับแล้วก็ใส่เข้าไป แต่ สั่งมาของไม่ครบนะครับ จริงๆด้วย มันจะมี นี่ครับนี่ เนี่ยผมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะแจ้งทางร้านว่าผมไม่ได้ตัวนี้แต่ก็ ใส่ตัวเดิมก็ได้นะครับ วิธีใส่ก็ ผมจะมาทำให้ดูคร่าวๆนะครับ เอาตัวนี้ใส่เข้าไป เสร็จแล้ว มันจะมีตัวล็อกนะครับ มันจะมี เนี่ย เป็นร่องอยู่แล้วก็ใส่เข้าไป ให้มันเข้ามันจะมี เนี่ยครับเป็นช่องช่องอยู่ แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวหนีบครับแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็กดลง มันก็จะแน่นนะครับมันจะอยู่ประมาณนี้ สองตัวนี้มันจะอยู่ด้านในนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอตัวใส่ก่อนนะครับ ครับตอนนี้ก็ประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ล็อกได้ครับแน่นเลย ชุดกุญแจตัวนี้ก็ ล็อกคอได้ครับ เสร็จแล้วนะครับก็เหลือแต่ ใส่ชุดสีนะครับ ก็น็อตตัวนี้ เป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับผมลืม เนี่ยมันจะเป็นหกเหลี่ยม มันไม่ได้หายนะครับต้องขออภัยด้วย มันเป็นน็อตหกเหลี่ยมเล็กๆผมก็ว่าอยู่ มันอยู่ ในลังที่ผมใส่เนี่ยนะครับนี่ ผมก็หาดูปรากฏว่ามันเจอนะครับ ดีนะครับที่ผมเก็บไว้แบบ รวมกันไม่งั้นนะหายเพราะว่า รถคันนี้มันถอดนานด้วยไง ก็ประมาณนี้นะครับฝากติดตามช่อง TOEY FAST ริมคลองเรสซิ่งด้วยนะครับ ก็จะได้อัพคลิปใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ